TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คู่รักต่างชาติเที่ยวไทยครั้งแรก ถึงกับบอกว่า กรุงเทพนี่มันเจ๋งจริงๆ คลิปนี้เจนจะพาทุกคนไปฟังคู่สามีภรรยาชาวเกาหลีใต้อเมริกัน บอกเล่าความประทับใจ หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ทำฝันให้เป็นจริง ได้มาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปจากช่อง Vicky and Josh ซึ่งถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 7,000 วิว คลิปนี้ยอดวิวอาจจะยังไม่เยอะ เนื่องจากเป็นช่องใหม่ และเป็นคลิปแรกของช่อง โดยคุณวิกกี้และคุณจอร์จนั้น เป็นคู่สามีภรรยาชาวเกาหลีใต้อเมริกัน ที่หลงใหลในการท่องเที่ยว หากินอาหารอร่อยๆ และอยากพบปะกับผู้คนใหม่ๆ และเขาทั้งคู่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นการใช้ชีวิตตามความฝัน ด้วยการเริ่มต้นออกเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นจุดหมายปลายทางแรกของเขาทั้งคู่ซะด้วย และณตอนที่แอดทำคลิปนี้ ในช่องของพวกเขาก็มีคลิปเผยแพร่อยู่เพียงแค่ 2 คลิปเท่านั้น ซึ่งเป็นคลิปการท่องเที่ยวในเมืองไทยทั้ง 2 คลิป และคาดว่าเขาทั้งคู่น่าจะเที่ยวอยู่ในเมืองไทยประมาณ 1 เดือน โดยคลิปแรกนั้นเป็นคลิป First Time in Thailand ไม่อยากจะเชื่อเลย ในที่สุดก็ได้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกแล้ว คุณวิกกี้และคุณจอร์จได้สรุปการท่องเที่ยวในคลิปแรกของพวกเขาไว้ว่า การเดินทางไปยังกรุงเทพ ประเทศไทย อยู่ในลิสต์ของเรามาโดยตลอด กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจ มีสถานที่ให้ออกไปเที่ยวมากมาย และก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของใครอีกหลายๆคนด้วย เหตุผลดีๆก็คือ กรุงเทพกำลังเฟื่องฟูไปด้วยอาคารทันสมัย ควบคู่ไปกับย่านเมืองเก่า มีผู้คนที่ถ่อมตนและเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก มีอาหารอร่อย และอื่นๆอีกมากมาย คุณวิกกี้และคุณจอร์จเริ่มต้นการเดินทางในวันแรกของพวกเขาด้วยการใช้รถไฟฟ้า BTS เริ่มต้นจากบางรักและมุ่งหน้าไปยังตลาดนัดจตุจักร ซึ่งเขาได้ให้ข้อมูลด้วยว่า เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีผู้ขายมากกว่า 15,000 ราย และมีผู้มาเยี่ยมชมมากกว่า 200,000 คนในทุกสัปดาห์ ซึ่งที่ตลาดนัดจตุจักรนี้ ก็เป็นที่ที่คุณวิกกี้และคุณจอร์จได้ลิ้มรสอาหารริมทางในกรุงเทพเป็นครั้งแรกอีกด้วย ซึ่งเขาทั้งคู่ได้บอกด้วยว่า พวกเขารอคอยมาทั้งชีวิตที่จะได้มาริมรสอาหารริมทางในกรุงเทพ เพราะอาหารริมทางในกรุงเทพคือราชา คือคิงของอาหารริมทาง ชีวิตนี้พวกเขาจะต้องมาลองชิมให้ได้ และหนึ่งในอาหารที่อร่อยและเป็นที่นิยมที่สุดของประเทศไทยที่พวกเขาได้กินก็คือ ผัดกะเพรา และนอกจากผัดกะเพราแล้ว พวกเขาก็ยังได้กินส้มตำเป็นครั้งแรก และได้กินไก่ย่างเสียบไม้ที่ทั้งนุ่มและอร่อยอีกด้วย นอกจากนั้นแล้ว พวกเขาก็ยังได้กินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นครั้งแรก ซึ่งเขาถึงกับอุทานว่า โอ้ my god มันสมบูรณ์แบบ มันสุดยอดมาก และหลังจากเปิดรับความประทับใจที่ตลาดนัดจตุจักรกันแบบเต็มอิ่มแล้ว คุณวิกกี้และคุณจอร์จก็ย้ายตัวเองไปนั่งดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ตกดินในกรุงเทพเป็นครั้งแรกที่เอเชียทีคพร้อมกับขึ้นไปนั่งชิงช้าสวรรค์เพื่อชมวิวเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพจากมุมสูงด้วย คุณวิกกี้และคุณจอร์จได้สรุปว่า มันช่างเป็นวันแรกในกรุงเทพที่คุ้มค่าจริงๆ สมกับที่เฝ้ารอมานานแสนนาน พวกเขามีความสุขมากที่ได้มาเมืองไทย มากรุงเทพ ฝันของพวกเขาเป็นจริงแล้ว พวกเขาฝันมาตลอดว่าจะได้มาเที่ยวที่เมืองไทย และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแล้ว คลิปของคุณวิกกี้และคุณจอร์จนั้น ถ้าได้ดูต้นฉบับจะรู้สึกว่า พวกเขาทำคลิปดูสนุก ไม่น่าเบื่อเลย ดูมีพลังเหลือล้น สนุกสนานเฮฮา ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดทั้งคลิป และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เมื่อคุณอาศัยอยู่ในประเทศไทย คุณแค่ยิ้มและคุยกับคนไทยเยอะๆ พวกเขาชอบคุย และชอบเวลาที่คุณยิ้มและเป็นมิตร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมพวกคุณน่ารักจัง ฉันนี่หยุดยิ้มไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูคุณสองคนตื่นเต้นและดีใจที่ได้มาประเทศไทย ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอให้คุณทั้งสองมีความสุขในประเทศของเรา ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองแห่งนี้มันสนุกมากจริงๆ คุณจะไม่เบื่ออย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในประเทศไทยนะ และต่อไปนี้คือคำแนะนำสำหรับคุณ 1. ถ้าคุณต้องการกินอาหารนอกบ้าน กินอาหารร้อนๆ หรือกินอาหารท้องถิ่น คุณสามารถไปกินอาหารเหล่านั้นได้ที่ศูนย์การค้าหรือตามศูนย์อาหารก็ได้ 2. ทุกโรงพยาบาลดีเหมือนกันหมด ไม่จำเป็นต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแพงๆ ทันตแพทย์เยี่ยมมาก แถมค่าบริการก็ถูกด้วย 3. ถ้าไปในสถานที่ที่มีอากาศร้อนและมีฝุ่นเยอะ ให้ซื้อเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำแข็งดื่ม เพราะว่าน้ำแข็งอาจจะไม่สะอาดก็ได้ 4. โดยทั่วไปเครื่องดื่มมักจะใส่น้ำแข็งและหวานมาก ดังนั้นคุณจึงควรจะคนให้เข้ากันก่อนดื่ม เพราะมันจะช่วยเพิ่มอรรถรสได้อีกมาก 5. กะทิก็เหมือนนม มันต้องอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ ดังนั้นเวลาซื้อข้าวเหนียวมะม่วง ควรซื้อจากร้านที่สะอาด ขอให้คุณทั้งคู่เพลิดเพลินไปกับอาหารอร่อยและการช้อปปิ้งนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทั้งคู่คือคู่รักที่น่ารัก และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอันเหลือล้น ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เฉพาะแค่ในกรุงเทพยังมีสถานที่อีกมากมายให้คุณได้ออกไปสำรวจ ผมขอแนะนำตลาดนางเลิ้ง ที่นั่นมีอาหารไทยโบราณ มีขนมไทย มีตลาดให้เดินสำรวจ และแน่นอน ถ้าชอบชมวิว อย่าลืมไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกที่สวิงบาร์นะครับปลอหากคุณอยากลิ้มรสอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ และชมวิถีชีวิตของเมืองเก่า จันทบุรีกำลังรอให้คุณมาเห็นด้วยตาคุณเองอยู่นะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมเป็นคนไทย แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ในทุกๆวันเมื่อผมมีเวลาว่าง ผมจะเที่ยวไปทั่วกรุงเทพผ่านคลิปของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ขอบคุณที่เลือกมาเที่ยวประเทศไทย ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ